สวัสดีครับทุกท่าน มาดูผึ้งที่ต้ออีสานพัดถิ่นเจอนะครับผม เกาะใหญ่อยู่นะครับ ให้มาตีนานแล้วครับผมแต่ไม่ได้มานะครับวันนี้รอให้มันมีน้ำนะครับ ไม่รู้จะเยอะหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ ใหญ่ครับผม อยู่ริมน้ำเลยนะครับผม ทุกท่านทำครบเรียบร้อยนะครับผม วันนี้เตรียมกระดาษลังไข่มาข้างในเนี่ยนะครับ แล้วก็กระดาษลังธรรมดาที่มันแห้งนะครับผม คือผมเตรียมเอามาเลยเพราะว่าที่นี่หายากเป็นน้ำนะครับผม ก็เตรียมมาแบบนี้แล้วก็ใช้หญ้าสดเนี่ยนะครับก็ขอบคุณพี่ต้ออีสานพระถิ่นนะครับผม นู่นข้างหลังผมนู่นนะฮะนั่งอยู่นู่น นะครับพามาดูผึ้งเขามายิงปลาเจอไว้ครับผมก็ใส่ดีกว่านะครับผมแต่ตีอย่างผมเนี่ยไม่ต้องกลัวผึ้งตายนะครับผมเพราะว่าผมใช้ควันนะครับไม่ใช่ใช้ไฟไปลุกไปลนนะครับผมบางท่าน หาว่าเราไปลนมันตายไม่ต้องกลัวนะครับผม ไม่ตายไปลุยกัน น้องๆครบพร้อมมีดเสียบตูดครบนะครับผม เนี่ยฮะ ไปนู่นนะครับไปยากอยู่นะครับผม ผึ้งอยู่นู่นนะครับใหญ่นะครับผม มุมกล้องอาจจะน้อยหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะครับ ก็ต้องขึ้นไปเนี่ยต้องเฉาะไปนะครับใช้เวลาหน่อยแต่ตอนนี้ต้องจุดครบนะครับผมถ้าทำควันถึงผึ้งได้เนี่ย ให้ทำควันถึงผึ้งเลยนะครับผมเพื่อป้องกันนะครับเพราะบางที่เนี่ยมันแตกมาต่อยเราก่อนนะประมาณนั้นนะครับ น้องๆจุดครบก่อนนะครับผมให้เกิดควันนะครับ แล้วก็เป่าใส่นะครับผม พอแค่นี้ไปได้อยู่นะครับผม เพื่อนๆน้องๆนะครับผมนี่ฮะ ก็ต้องจุดคบประคองนะครับเพราะว่ามันต่อยจริงๆนะครับผมผึ้งนะครับอย่าประมาทนะ ไปลุยกัน เอายัง พร้อมยัง พร้อมนะ ต้อเอาไปขายป่ะต้อ
ไม่เอา
เอาไปกินเนาะ พี่จะเอาชายขาวไปแต่ชายแดงพี่จะปล่อยไว้ เนาะ ว่าไง
ครับผม
มีตัวกวนไหม มีตัว
เฉย
เนี่ยพอพี่จะปล่อยตรงกลางไว้ แล้วก็เอาหัวน้ำกับเกสร เอาไว้เดือน 5อีกทีนึง เจ๋งยังนอกของพี่แม็กนี่เจ๋งนอกไอ้ลูกมะเดื่อนี่เขาจิ้มพริกอร่อยไหม
อร่อย
ดิบๆนะ
ได้ ไปกินกับเมีย กินมาเดือน
ขอเกสรนะครับ แปลกเนาะหัวหน้าไม่มีต้องรอเดือน 5เนาะ นี่ครับผม ผมจะขอชายล่างนะครับเพราะว่า ไปแบ่งกับน้องเขาเอาไปกินนะครับไม่ได้ไปขาย แต่เนี้ยผมจะปล่อยไว้เดือน 5มาดูกันอีกทีถ้าไม่มีใครตีนะ มาลุ้นน้ำกัน น้ำใจคนพามาครับ ไม่ต้องเข้ามาเดี๋ยวพี่เก็บเอง ไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามาต้อ
ตั้งไม่ได้ ตั้งไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวพี่ประคองเอง
เดินไปเอาลากออกมาเลย กินไปนี่แล้วลากออกไป
ขอบคุณทุกท่านนะครับผมอันนี้ไม่เอานะครับตัดไปกินหน่อยนึงนะครับผมทิ้งไว้เยอะนะครับผม ก็ฝากติดตามต้ออีสานพลัดถิ่นด้วยนะครับผมทั้งเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับชื่อเดียวกันนะครับผมแล้วก็หญิงพลอยนะครับผม ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะจิปาถะนะครับผมอันนั้นเป็นเพจลูกสาวถ้าท่านใดสั่งไอ้โม่งเนี่ยสั่งได้นะครับที่เพจหญิงพลอย ก็ขอบคุณนะครับสำหรับไอ้โม่งแล้วก็พลอยที่คอยอุดหนุนกันตลอดนะครับผม น้องๆที่จะสั่งนะครับไปที่เพจ Facebook พิมพ์ไปเลยครับหญิงพลอยนะครับจะเจอลูกสาวผมนะอันนี้ขอไปกินนะครับผมชายอ่อนไอ้ที่ผมปล่อยไว้ก็ปล่อย
ครับสวัสดีครับผมต่ออีสานพลัดถิ่นครับผม
ฝากเลยครับผม
<laughs>
วิถีอะไรนะ
หากินแบบบ้านๆครับผม
ดักปลาตรงปลาติว
ดักหนูครับ
ปลาเรื่องปลาเรื่องหนูเนี่ยครับมีหัวเชื้ออีกต่างหากลองดูนะครับผมสุดยอด
ครับผม
ไปกลับบ้าน
ไปครับผม
สวัสดีครับผม